สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมมีพระเครื่องที่ผมเช่ามาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี เหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อพัด นะครับ แล้วก็ รูปหล่อหลวงพ่อแป้นครับวัดกระทุ่มปี นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม เหรียญผูกพัทธสีมาหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะหายาก แล้วก็รูปหลวงพ่อกวยครับ ทั้งโต๊ะหมู่เล็กและอุ้มบาทปีหกห้านะครับ ปีที่แล้วนี้ นะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ย เมตตาบารมีนะครับ ปีหกสองออกวัดดอนกับพีนะ แล้วก็เหรียญกลมปีห้าสามครับ เป็นหลังหงนะ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ จริงๆเนี่ยจะมี ผ้ายันหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มด้วยนะครับ ปีหนึ่งกว่าๆนะเดี๋ยวไป นี่ครับ อ่า เป็นไง นะครับ พระครูสุจิตตานุรักษ์นะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับกล้อง ปึ๊บอ่า เนี่ยครับ ชัดไหม นะครับ เป็นผ้ายันปีหนึ่งแปดครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ เบอร์โทรผมแปะ ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้กันดีกว่า นี่ มาดูรูปกันดีกว่า นะครับ แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ เนี่ยครับ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่พี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ จัดสร้าง เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ดูหน้าตานะครับ คมชัดมาก นะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าทองระฆังผิวรุ้งครับ เป็นหน้ากากอัลปาก้านะ ก็จะต่อโค้ดแบบนี้นะครับ เนี่ยต่อโค้ดตรงนี้ต่อแบบนี้ นะครับ เห็นไหม เนี่ยท่านดูนะครับ จะมีพระพุทธอยู่บน อยู่บนสุดของเหรียญเลย แล้วก็จะเป็น พญานาคนะครับ ขดๆลงมา จะเป็นราหูอมจันทร์อยู่ใต้สุดเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยครับ แป๊บหนึ่งนะ กล้องไม่ โฟกัส นะครับ เห็นไหม สวยนะครับ ดูเกล็ดพญานาคเลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ เขาเรียกว่า อ่า สิบสองนักสัตว์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลองนับดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า จริงๆด้วยครับ สิบสองนักสัตว์ นะครับ เห็นไหม จะมีกระต่าย มีม้า มีไก่ มีอะไรมากมายเลย เนี่ย แล้วก็มียันโดยรอบ ก็จะมีต่อโค้ดนัมเบอร์นะครับ เห็นไหม สวยงามนะครับ เหรียญเนี้ย ผมชื่นชอบมาก แล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อกวยครับ วัดดอนกะพี นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากครับ เหรียญนี้จะมี โค้ดนะครับ อยู่บริเวณนี้ เห็นไหม เห็นลายๆไหมเนี่ย อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่ๆ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ จะมีโค้ดอยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นเหรียญปีห้าสามนะครับ ทุกเหรียญเนี่ย ยังอยู่นะครับ ใครสนใจเนี่ย โทรเบอร์มาได้เลยนะครับ ผมปักไว้ให้ ใต้ <coughs> ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหงส์เห็นไหม นะครับ เหรียญนี้จุดตายอยู่ที่ตัวตัดเลยครับ เพราะว่ามีเกนะ ตัวตัดจะเป็นตัดและขาดครึ่งแบบนี้ เห็นไหม นะครับ ตัวตัดเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ เป็นตัดและขาดครึ่ง ตัดหยาบๆนะครับ จุดตายอยู่ตรงนี้เลย จะมีสี่หลัง ต่อไปก็หลวงพ่อจวนครับเนี่ย นะครับ เป็นรูปหล่อครับ เป็นพระหล่อฉีดสมัยใหม่ นะครับ แล้วก็เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแป้นครับ พิมพ์หน้านกฮูบนะ หน้านกฮูบฐานสูงนะครับ เห็นไหม หลวงพ่อแป้นเนี่ย เอกลักษณ์เลยก็คือเนื้อจะออกพายเงินพายเงินหน่อย นะครับ องค์นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า เจ้าของเนี่ยเขาล้างผิวมา เพราะฉะนั้นขี้เบ้าตามซอกตามอะไรเนี่ย จะไม่มีให้เห็นแล้ว แต่เราก็สังเกตได้นะครับ จุดบางจุดที่ล้างไม่ออกเนี่ย อย่างบริเวณตรงเนี้ย ก็จะมีขี้เบ้าอยู่นะครับ เห็นไหมคราบเบ้านะครับ เนี่ยบริเวณตรงหัวเข่าเนี่ย ข้างในลึกๆก็ยังเขาล้างไม่ออกครับ บางที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ขี้เบ้าเข้าไปในเนื้อเนี่ย มันก็จะล้างไม่ออก นะครับ เนี่ย นะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหม จริงๆตรงนี้ถ้าเนื้อไม่ขาดออกไปเนี่ย ก็จะเต็มเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยเนื้อ หลุดออกไป นะครับ รูปหลวงพ่อกวยครับ สองบาน ปี หกห้านะครับ ดูง่ายครับ จุดดำๆของรูปเนี่ยก็จะมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะครับ อยู่มีทุกรูปครับ เนี่ย ตรงไหนดำๆตรงบาทดูนะครับเห็นไหม ตรงไหนดำๆก็จะมีตรงนั้นนะครับและมีชัดเจน โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมปักลิงก์ เว็บไซต์นะครับ Messenger ของผมแล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ